เอาน้ำให้มันกินบ่ หากินแล้ว
เอา เอา เอาเลย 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 จีนอส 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 ดู จีนอสจะสามารถต่อสู้กับราชาแห่งห้วงทะเลลึกได้ไหมครับ คนดู ทุกคนดู ทุกคนดู ดูเลย ดู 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 ซึ่งผมดูแล้ว พวกนี้มันไม่สามารถต่อสู้กันได้ มันสามารถปีนออกได้ เห็นไหม สามารถปีนต้นไม้ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน คงต้องแข่งชนะใหม่แล้ว เรามาต่อสู้แบบข้างนอกกันก่อน เอาข้างในอย่าง ปัก อย่างแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จีนอส ลุม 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 จีนอสจะสู้ไหวไหม หรือจีนอสจะล้ม เอาเลยจีนอส เอา ลืมบอกไป ใครเชียร์ฝั่งจีนอส ให้เชียร์ ให้กดไลค์หรือกดแชร์ ใครเชียร์ฝั่งของราชาห้วงปีศาจ ห้วงทะเลลึกเนี่ย ให้กดดิสไลค์และคอมเมนต์นะครับ จีนอส จีนอส เอา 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 ปีศาจห้วงทะเลลึกนำอยู่ครับ จีนอสไม่ไหว เอาไปเลยสองตัว เอาไปสองตัว ดูจะไหวไหม ตอนนี้มันตีกลับมาเป็นจีนอสนะครับ โอ้โห เอาจีนอสเพิ่มดูนะ จะได้สูสีหน่อย แต่ก็เล่นมวยปล้ำนะ โอ้ ดู ดูพวกนี้สิ ตีกันอยู่ ใครจะชนะครับ ดู มวยปล้ำ ตีแลกตี ตีแลกตีครับ นี่คือการตีแลกตี โอ้ เหมือนจีนอสมันโกงของนะครับ สองคนที่จะชนะแล้ว มาดู ผมมาอีกแล้ว
กินไหมข้าวต้มปลาหมึก
นะคะ
กินไหมข้าวต้มปลาหมึก กินหรือเปล่า
กิน
ไลน์แม่ใช่ไหม โอ้ย ฉันมีคนไลน์มากเอื่นเด้อ นี่ค่ะ
ผมเป็นคนอีสาน ผมเป็นคนอีสานครับ
จ่ายตังค์ไหมเรา
จริงๆนะผมเป็นคนอีสาน ฟังเสียงดีๆ จะสิฮู้ สองคนนี้ก็จะชนะ
ชาร์จไว้นี่เด้อหนู หนูฝ่าย กอง
โอเค
แม่ชาร์จไว้นี่เด้อ
โอเค
หรือเสียเขาไปชาร์จไหนวะมันจะมีเอง
แล้วแต่
เอาชาร์จในดีกว่าเนาะ
บางครั้งก็จะพูดไทยครับ เป็นคนกลางบวกอีสาน โอเค ฉันเป็นคนกลางบวกอีสาน จะพูดกลางจะพูดไทยก็ได้ จังหวะนี้ผมว่าจีนอสเนี่ย รุมอยู่นะครับ โอ้โห จีนอสเอาเลย เอาเลย เขาจะตาย ตาย ตายแล้วนะครับ ช่วยคุณจีนอส พลิกปีศาจได้ และผู้ที่ชนะก็คือ ไลค์บวกแชร์ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน